ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ผมก็ จะมาแบบว่า สอนเล่นบอทAPI นะ ที่แบบของผมเองนะ บอทตัวนี้ก็จะสามารถแบบว่า ตั้งรูปในห้อง ตั้งข้อความในห้องได้นะครับ เราไม่ต้องแบบว่า ไปแก้ให้มันแบบเสียเวลา ประมาณนี้ ก็เราไปดูคำสั่งกันเลยนะ เนี่ย คำสั่งก็จะมี ช่วงแรกเนี่ย คนที่ไม่ได้เป็นแอดมินเนี่ย สามารถแบบว่า HLP ได้นะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถแบบว่า เล่นคำสั่งพวกนี้ได้นะ เห็นปะ ตั้งคำรูป เดี๋ยวผมเทสให้ดูก่อนนะ สมมุติเราจะเอาเป็น 55 นะ มันก็จะตั้งไม่ได้นะครับ แต่ถ้าคุณเป็นแอดมินพิมพ์เนี่ยมันก็จะได้นะ ไป เดี๋ยวผมจะลอง ให้แบบว่า เดี๋ยวผมจะตั้งแอดให้ไลน์นี้ก่อนนะ แบบว่าเพื่อให้มันแบบเล่นได้อะ นะ ก็ เดี๋ยวผมตั้งแอดแป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ พอทุกคนซื้อไปเนี่ย ก็จะแบบว่าสามารถตั้งแอดให้เราเล่นได้เลยนะ ก็เราจะมาเทสคำสั่งกันเลยนะ ก็อันดับแรกเนี่ยก็คือคำสั่งตั้งรูปนะครับ นะ ก็ ผมจะตั้งรูปคำว่า บัญชีแล้วกันนะ ปึ๊บมันก็จะบอกว่าให้เราส่งรูปภาพเพื่อบันทึก นะ เพื่อแบบว่า เวลาคนพิมพ์บัญชีไปเนี่ย ก็ให้แบบว่า มันส่งรูปไปอ่ะ เดี๋ยวผมจะส่งรูปไปเลยนะ ผมก็จะเอาเป็นรูปนี้นะ ปึ๊บ นี่นะครับ มันก็จะบอกว่าเพิ่มภาพบัญชีในรายการแล้วนะ เราก็สามารถแบบพิมพ์ได้นะ เห็นปะ เนี่ย มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ก็สำหรับวิธีต่อไปนะครับ ก็จะเป็น เช็คคำว่า ไอที่เราตั้งไปเนี่ยว่ามันมีคำว่าอะไรบ้างแล้วนะ ก็ให้พิมพ์อย่างนี้นะ เช็คคำตอบ เอ้ยคำรูป เช็คคำรูป ปึ๊บอย่างนี้มันก็จะ แสดงขึ้นมานะครับรูปที่หนึ่งคำว่าบัญชีนะครับก็ตรงเป๊ะนะเห็นปะ ก็ เราไปดูคำสั่งต่อไปกันเลยนะ ก็เป็นคำข้อความนะครับ ก็ คำข้อความเนี่ยมันก็จะตั้งประมาณนี้นะทุกคน ตั้งคำตอบ แล้วก็ผมจะเอา เวลาคนพิมพ์บัญชีเนี่ยให้มันตอบเป็นเลขนะ บัญชี แล้วก็ ขีดนะครับแล้วก็ใส่เลขเลยนะ ใส่อะไรก็ได้อะให้มันตอบมา ผมจะใส่ประมาณนี้แล้วกันนะ ปึ๊บเราก็ตั้งไปมันก็จะบอกประมาณนี้นะ ก็ ถ้าเราแบบตั้งตรงคีย์กันเนี่ยมันก็จะสามารถใช้ได้นะ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ดูนะ ปึ๊บบัญชีขึ้นมาอย่างนี้นะ ก็ ใครจะเอาไป ใช้งานแบบ ตั้ง API ในห้องก็สามารถทำได้นะ ก็สามารถตั้งข้อความแบบว่า ได้ไม่จำกัดนะแล้วก็ ถ้าเราซื้อไปหลายห้องเนี่ยเราก็สามารถแบบว่า ตั้งได้ห้องไม่เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวผมจะเทสอีกห้องนึงให้ดูนะ เดี๋ยวผมสร้างกลุ่มแบบ นี่นะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองดึงบอสเข้ามาดูนะ พอเราพิมพ์ บัญชี ปึ๊บ มันก็จะไม่ได้นะเห็นปะ ถ้าเราพิมพ์ห้องนี้ ปึ๊บมันก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะ ก็ ห้องนี้เราก็จะไม่สามารถใช้คำสั่งได้นะถ้าเราไม่ได้เป็นแอดนะ เดี๋ยวผมจะลอง ก๊อปมาเอาแล้วกันนะ เอาเช็คคำรูปก็ได้นะ ปึ๊บ ไม่ขึ้นนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ผมก็ มาสอนไซส์ <laughs> สอนใช้คร่าวๆแล้วกันนะ ก็ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจุ๊บ